เป็นธิดาดอยนั้น เราก็จะได้ดูในส่วนของรูปร่างนะคะ สัดส่วนและผิวพรรณ การแต่งกาย บุคลิกภาพ ปฏิภาณไหวพริบ และก็การแสดงออก พี่น้องชาวอำเภอเชียงแสนก็มาเป็นกำลังใจมากมาย
มาแล้วนะครับบักกยอ ก็ต้องบอกว่า ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านไตรสิทธิ์สินสมบูรณ์ทองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
สาวงามกับตำรวจเป็นของคู่กัน มาประกวดคราวนี้ปลอดภัยครับ เพราะว่าท่านพลตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รับประกันคุณภาพครับผมขอเปิด งานวันตัดสินสาวงามเชียงรายในวันนี้ครับผมวันนี้ครับ
อำเภอแม่สายส่งประกวดครับ
นะคะ ตอนนี้ลูกโป่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ท่านจะให้แรงใจกับสาวงามของท่านนะคะ อำเภอแม่ฟ้าหลวงส่งเข้าประกวด ขวัญใจชาวดอยอยู่หนึ่งท่านนะคะ คำถามมีอยู่ว่า
ธิดาดอยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้แก่
หมายเลขสี่ค่ะ
นางสาวกรอินคำ อำเภอแม่สายส่งประกวดและรองอันดับหนึ่งคือหมายเลข สามสิบสี่ นางสาวอาภากรก้างยาง อำเภอดอยหลวงส่งประกวด และรางวัลเงินสด
สองพัน บาทนะคะสำหรับขวัญใจชาวดอย